อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม เอ่อ เอเควินเฮาส์ใช่ครับ วันนี้ผมมาอัดใหม่ หวังว่ารอบนี้จะมีเสียงด้วยกันนะ วันนี้เราจะมาทำ ending กันนะฮะ ก็คือเป็น ending ก็คือเป็น ending เอ่อ แบบนะ วันนี้ผมจะมาทำ ending Pacific ก็คือไม่ฆ่าใคร แล้วก็ฮีโร่แบบไม่รู้ตัวนะฮะ แล้วก็เข้าไปเป็นคุณเป็นฮีโร่นะ นั้นผมจะมาเริ่มทำตั้งแต่ Pacific Pacific ก็คือ save ทุกคน นั้นก็ไปลุยกันเลยฮะ แต่นั้นก็นั่นแหละฮะ อันยาวที่สุดเอาก่อนนะ ไม่แซม เควินทำให้ฉันเดือดร้อนที่โรงเรียนในวันนี้ บิลลี่คุณติดหมากฝรั่งไว้ในผมเขาเองนะ อะไรฉันต้องวางหมากฝรั่งของฉันที่ไหนสักแห่ง เพียงแค่ช่วยฉันปาไข่ใส่บ้านของเขาโอเค ถ้าจะทำแบบไม่ช่วยเหลือก็นั่นแหละฮะ ก็ช่วยเหลือทุกคนก็ไม่ต้องนะ เออ ดี ฉันจะทำมันด้วยตัวเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ให้เรารอไปเรื่อยๆก็ได้ ผมเปลี่ยนใจแล้ว เอา ending นี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือเป็น ending ending ฮีโร่แบบไม่รู้ตัวนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ ก็มาทำอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำในช่วงแรก เป็น ending ที่สั้นๆดีนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าจะทำ ending สั้นเอาไว้ แล้วก็ ending หลักเนี่ยเอาไว้อันสุดท้ายเลยแล้วกัน เพราะบอกว่าคู่ขนานน่าจะดีกว่า Home Sweet Home นะ ถ้าแปลไทยมันเป็นแบบนี้ก็ไม่แปลก เพราะ Home Sweet Home Sweet ก็คือหวานนะปะ Home ก็คือบ้าน แปลไทยก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นนะฮะ บิลลี่พยายามวางวางไข่ในบ้านของเควิน ไม่ใช่แหละ ชีวิตของแม่ของเขาเออ ผมไม่อ่านแล้ว เล่นซ้ำนะ นั้นก็ต่อไปก็จะเป็น ending ช่วยเหลือแม่ของ เออ เออ ไม่แน่ใจอะเลยเลยเลยกันเราตอบไม่มีทางนะฮะ แล้วก็รอไอ้บิลลี่เนี่ย มันทำอะไรของมันไปนะ นี่ฮะอาโรเทียนเรียบร้อยนะฮะ บิลลี่คุณทำอะไร คุณทำอะไร เออ วิ่งเลย ให้เราทำการวิ่งเข้าไปในบ้านนะฮะ ฉันต้องช่วยใครก็ตามที่อยู่ในนั้น นี่ฮะ ให้เรารีบวิ่งไปเลยนะ เปิดประตู อ่านี่คือแม่ของ บิลลี่ เออไม่ใช่ดิวะ เออเควิน ให้เราแตะไปเรื่อยๆนะฮะ คุณคุณช่วยชีวิตฉันขอบคุณนั่นแหละ แค่นั้นฮะก็ผมหลุด หลุดไปนิดไหนก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ข่าวด่วนเราเออนั่นฮะ เนี่ยฮะ เล่นเกียรติยศเฮ้ยเราตอบอะไรก็ได้นะอันนี้ อืม ก็นั่นแหละฮะก็ประมาณนี้เลยนะ ending ต่อไปจะเป็น ending ที่ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วนะก็ ท่านผู้ชมก็ฟังผมให้ดีๆเลยกันนะก็คือ ending ต่อไปผมจะ ทำเป็น question mark ก่อนเลยกันนะ แล้วก็ผมจะทำแค่คลิปเดียวนะเพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งทำอย่างอื่นแล้ว หมายถึง ending อื่นนะนะ เอ่อ ending ต่อไปเราจะทำเป็น ending question mark กันนะฮะ ending ที่สตีเวนหายไปนะ อ่าพอดีเลย นี่คือเศษกุญแจอันที่หนึ่งนะฮะ ให้เราวิ่งตามบิลลี่ไปนะ เดี๋ยวก่อนบิลลี่ อืม ไปแล้ว จะเป็น ending question mark question mark นะฮะ นี่คือเควินนะ อืม ยี่สิบปีต่อมากลางคืนที่หนึ่ง เสียหายจริงๆ ยังไงก็ตาม มาสำรวจที่นี่กันเถอะ ฉันไม่อาจเชื่อได้ว่า คุณชักชวนฉันมาทำอะไรแบบนี้ อะไร คุณไม่อยาก นายไม่อยากได้รู้หรือไม่ว่า ช่องทางสำรวจสถานที่รถรถลกล้างมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ คือเอะ คืออ่านไม่ทันอะ มันไม่ถูกต้องนะ พวกเขาตายแล้วมานะฮะ ว้าว ดูสถานที่แห่งนี้สิ ฉัน ขายแล้วที่นี่ที่เป็นอะไรก็ อืมมาไม่ได้แล้ว ฉันไม่รู้พวกเจ้า ฉันคิดว่าฉันอยากสำรวจที่นี่ก่อนนะ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ไปพบเราที่หน้าประตูด้วยกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ก็ อย่างแรกเลยก็คือให้เราไปที่ห้อง ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เราจะเปิดไปแล้วก็ไอ้ตรงตู้เย็นตรงนี้ก็จะมีแบบนี้นะฮะ ให้เรา ออกมานะ ไปเปิดประตูตรงนู้นเพื่อจะเข้าอนาล็อกเดิมนะฮะ เพราะว่า เราจะเป็นที่จะต้องโต้ตอบกับประตูนี้ แล้วนี่ฮะ เราจะวิ่งเร็วเป็นพิเศษเลยนะ ให้เราออกไปนะ แล้วเราก็จะเก็บไปฝันนะฮะ จะสับสนประตูที่จะได้ดินทำให้ฉันรู้สึก ไม่สบายใจ บางคนอาจจะเพิ่ง พ่นสีที่นั่นเพื่อลบเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นผมจะให้ท่านผู้ชมอ่านนี่กันนะเพราะว่า ผมไม่ทันผมอ่านไม่ทัน ต้องรู้มีอะไรอยู่ในชั้นใต้ดิน อ่า อันนี้นะฮะคือตัวนี้ก็คือเป็นฝันใช่ไหม ให้เรามาที่ห้องนี้นะฮะ หยิบอันนี้ ให้เรามาตรงนี้นะ แล้วก็ประตูนี้เปิดได้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ ตอนท้ายคลิปถ้าเวลายังเหลือนะ แต่ว่าเวลายังเหลือก็คือผมไม่เมื่อยก่อนนะนะ คือ คืออาจจะมีคลิปแยกก็ได้นะ เราไปโต้ตอบที่ประตูนั้นเหมือนเดิมนะ โต้ตอบอืม อย่าเข้าไป อืม บางทีอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีอาเรียบร้อยฮะโดนดึง ในฝันเท่านั้นนะมันเป็นแค่ฝันนะ แล้วก็มีดฮะ นี่คือมีด ฉันรู้สึกปลอดภัย กว่าจะมีมีดนี้นะคืนที่สอง คืนที่สอง จะเป็นคืนที่เริ่มถ่ายแล้วนะฮะ เออนี่เลย ฉันไม่แน่ใจ บิลลี่แซม นายห่วงเกินไปแล้วทุกอย่างมันจะโอเคตอนนี้มาเยี่ยมข้างในกันเถอะ speedrun ก็ถ้าเกิดอยากเล่นมีมก็ตรงนี้เลยนะ คือคุณจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าผมปิดเสียงเอาไว้ไง เพื่อไม่ติดลิขสิทธิ์นะ จริงๆแล้วมันจะมีเสียงตรงนี้นะครับแบบ ปกติไม่มีเสียงตรงนี้นะแบบ ตัวเอง คือเป็นเสียงมีมนั่นแหละฮะไปเล่นกันเอาเองเพราะผมเล่นมาแล้ว มีมากเลย อ่านั่นแหละฮะ งั้นเราก็ นั่นเหรอ เสร็จแล้วเหรอ ใช่เราไม่สามารถออกไป ข้างนอกในคืนแรกได้ กูออกตัวเต็มที่นะฮะ ประมาณนั้นนะ นั่นแหละฮะตามนั้นเลยฟังดูดี นะ ก็ คืนที่สามสีแดงแก๊สไปเฉย แล้วเราจะถูกเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันในห้องใต้ดินนะฮะ ไม่นะฮะไม่เห็น แน่นอนว่าเขาต้องอยู่ ที่ไหนสักแห่ง ตอนนี้ เราไม่ต้องทำอะไรมากนะเราต้อง รอนี้อย่างเดียวก็คือ ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ย มันจะมีตอนหนึ่งที่เราถูกวาร์ปลงไปข้างล่างนะฮะ ยกเว้น ประตู มีเพียง ทางเดียวที่จะรู้ก็คือลงไปข้างล่างนั่น แล้วก็ ฉากนี่แหละที่ผมบอก สำรวจห้องนะฮะ ซึ่งนี่คือการบอกจุดเอาไว้ก่อนนะคือเวลาที่ ไอ้บ้านไอ้ตอนนี้ที่มันเผาอะ ให้รีบวิ่งมาตรงนี้ซึ่ง ไอ้ตรงที่เราโดนมัดก็คือตรงนี้นะ แล้วก็เก็บถีบต่อไปให้เราหาร่องรอยของสตีเว่นนะฮะ ให้ไปหยิบหูฟังนี่ เฮ้ยบิลลี่ อืม อืมนั่นแหละฮะโดนโดนโดนเบิร์ดลูก เนี่ยไอจุดที่โดนมัด บิบิลลี่ เกิดอะไรขึ้น โอ้ดีตอนนี้คุณตื่นแล้ว อย่ากังวลเกี่ยวกับเขาเขาถูก และ ไล่ออก เขาไม่สามารถได้ยินคุณได้ คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร ให้ฉันแนะนำตัวอีกทีนะแซม ดังนั้นแซมคุณจำฉันได้ไหมตอนนี้ เควินเหรอ เควินเหรอคือคุณ ใช่แซมมันคือฉันเควิน ฉันขออภัยในสิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้บิลลี่และฉันมีธุระ ที่ยังคุยกันไม่เสร็จอะนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันก็ มาปลุกเพื่อนที่แสนดีของเราดีกว่าปลุกแบบ hardcore นะฮะต่อยไปเลย เดี๋ยวก่อนเควินคุณยังไม่ คุณยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ฉันอาจคิดว่าฉันตายในไฟไปแล้ว คุณไม่อยู่ นั่นแหละฮะ ให้ท่านผู้ชมอ่านกันเราเองด้วยกัน ภาพสุดท้าย อืม คุณจะทำอะไรกับเรา คุณจะแบ่ง บันโชคชะตาเช่นเดียวกับแม่ของฉัน คุณจะต้องถูกไฟ เผานะ คุณอยากจะฆ่าเราจริงๆเหรอ ฉันต้องคิด เกี่ยวกับเรื่องนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วบิลลี่ นั่นแหละฮะ ลาก่อนบิลลี่ ลาก่อนแซม ฉันหวังว่า มันจะไม่เกิด เรื่องแบบนี้ขึ้นตั้งแต่แรก แซม เราต้องออกจากที่นี่ นี่ฮะ มีด เอ็ม วี พี ให้เรากดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ให้กดค้างนะ เนี่ยตามนี้เลย เร็วๆ เซฟ อย่าอืดอาด อ่าอ่ามาตรงนี้ มาตรงนี้ โอเคได้แล้วฮะ ห้าอัน แล้วก็ไปช่วยไอ้บิลลี่ บิลลี่ อ่าโอเคเรียบร้อยฮะ ออกจากที่นี่กันเลย แล้วก็ออกไปเลย และ ไอ้คำถามที่ว่าสตีเว่นหายไปไหน เราจะได้รู้เลยฮะ เควิน คุณไม่อาจปล่อยให้บิลลี่ตายตรงนั้น สามได้ เหรอ คุณไม่สามารถปล่อยให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นไม่ได้หรือไง นะฮะ ให้เราปล่อยเขาไปนะ ออก ไปจากที่นี่ก็พอแล้ว อืม แล้วก็ไปเลยนะ ทำไมสิ่งนี้ต้อง ต้องต้องเกิดขึ้น แซม คุณปล่อยให้เขาไปได้อย่างไร ฉันไม่สามารถทำร้ายเขาได้ เขาเป็นเพื่อน เพื่อนของเรา โอ้ ตำรวจมานะ มา มาออกจากที่นี่เถอะ แล้วมันจะไม่จบแบบเดิมนะ ปกติตรงนี้จะขึ้นว่าแบบ จบแล้วนะ แต่ตรงนี้ไม่ฮะ เศษกุญแจ รวมกัน รวมกันสิ นี่นะฮะ รวมแล้ว ไขประตู แล้วประตูก็ทำการเปิดนะฮะ สตีเวน To be continue แล้วก็หลังจากเราทำ ending นี้จบ ก็ สตีเวนจากที่ไม่รู้ ก็จะกลายเป็น มีชีวิตนะฮะ นั่นแหละฮะ ประมาณนั้นเลยสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้เลยฮะ สำหรับสาม ending สั้นๆนะ อืม ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขในวันนี้ นะฮะ อ๋อถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดติดตามด้วยก็คือกดกระดิ่ง วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอโชคดีนะฮะผม